สวัสดีครับ วันนี้ 28 ตุลาคม 2563 ครับ จะมีการประชุมคณะรัฐมนตรีครับ มีความสำคัญกับชาวนามาก ช่วงบ่ายๆครับ มีนัดกันกับช่องตองพรพรหมครับ เราจะติดตามผลการประชุมคณะรัฐมนตรีมาเล่าให้ฟังครับ ว่าวันที่ 28 นี้ จะมีการเสนอมาตรการช่วยชาวนาไร่ละ 1,000 เสนอที่ประชุมครม.เพื่ออนุมัติจ่าย หรือว่าจะยังไม่มีครับ รอติดตามข่าวนี้ช่วงบ่าย 28 ตุลาคม 2563 จะนำมาเล่าให้ฟังครับ สวัสดีครับ